และเขาได้ชื่อว่าเป็นราชาเพลงโห่คนแรกและคนเดียวของเมืองไทยผู้ยิ่งใหญ่คนนี้คือเพชรพนมรุ้ง ครูท่านไม่สบายครับ วันนี้อาจจะ เรี่ยวแรงอาจจะน้อยแต่หัวใจของท่านนั้น ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม ไม่งั้นจะชื่อเพชรได้ยังไงใช่ไหมครับ แต่ขณะนี้ใช้เวลาเดินประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ แล้วพี่ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย พี่เพชรพนมรุ้งครับเรียนเชิญครับพี่ใหญ่ครับ ไหวไหมพี่โอ้โหค่อยๆเดินพี่ไม่ต้องรีบทางนี้พี่ทางนี้ พี่ทางนี้เดี๋ยวทางนู้นมันลงข้างล่างเลยครับ นี่แหละครับเพชรพนมรุ้งครับราชาเพลงโห่เมืองไทย พี่เพชรเชิญตรงนี้ก่อนครับ พี่เพชรนั่งพักก่อนครับ นะครับพี่ ท่านต่อไปครับ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งครับ เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกๆของเมืองไทย ที่ก้าวลงจากเวทีลูกทุ่งแล้วเข้าสู่สังคมเมือง กลายเป็นนักร้องในไนท์คลับ ทุกคนจำเธอได้อย่างดีเพราะเธอมีฉายาว่าเดชอีสาวลูกทุ่งวิภารัตน์ เปรื่องสุวรรณ ยังสวยพริ้งเหมือนเดิมเลย พี่เล็กจ๋าพี่เล็กนั่งนี่เลยจ้า อีกหนึ่งท่านครับ เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขาในจอโทรทัศน์หลายสิบปี บนเวทีงานต่างๆนานาเขาก็ไม่ปรากฏตัวเลย เขากลับบ้าน บ้านอยู่ฉะเชิงเทรา กลับบ้านไปเป็นเกษตรกร ทิ้งวงการ ด้วยความเบื่อในโลกมายานี้ที่ไม่มีความจริงใจ แต่เพราะเขา เชื่อใจ ว่าเจนภพคือเพื่อนแท้ วันนี้เขาจึงเดินทางไกลจากแปดริ้วฉะเชิงเทรามาบันทึก บทเพลงสำคัญของเขาในชีวิตแห่งการเป็นศิลปิน เจ้าของสมญานามว่าเฉินหลงลูกทุ่งคัมภีร์แสงทอง มาแล้วครับ เชิญนั่งครับตรงนี้เลยครับ เช่นเคยนะครับ ผมบอกแล้วว่ารายการผม ไม่ใช่